รากงอกแล้วค่ะเห็นไหม ค่อยๆใส่นะ ใส่ให้นี่ค่ะเหลือขนาดนี้ ช่วงนี้พัทยาฝนตกทุกวันเลย หญิงก็จะค่อยๆนั่งทำอยู่หน้าบ้านนะคะ เพราะว่าขายของไปด้วย อีกต้นที่ว่าเราปลูกเอาไว้ก็ โดนฝนหนักเหมือนกันค่ะ หญิงยังไม่ทันได้ทำหลังคาเลย แต่ก็น่าจะรอดอยู่นะ ยังไม่ได้ไปถ่ายให้เพื่อนๆดูเลยค่ะ แต่ผักแข็งแรงดีมากเลย ถ้าทำไปแล้วก็ คาดหวังมากเกินไปก็จะ พอมันไม่ได้มา เราก็เครียด เราก็ไม่มีความสุขกับสิ่งที่เราทำอยู่นะคะ แล้วก็ไม่เครียดค่ะ ถ้ามัน ผักไม่ตายใช่ไหม รอดก็ขาย อันไหนไม่สวย ไม่รอดก็ไม่เก็บไว้กินเอง ก็ทิ้งค่ะ ง่ายๆเลย หรือว่าเดี๋ยวเราไปซื้อไอ้ที่เลื่อยก่อน ที่เลื่อยกับกากมะพร้าวขุยมะพร้าวก่อนค่ะ แล้วก็เดี๋ยวจะมาปลูก ผักบุ้งกัน ไม่ได้ลงผักบุ้งมานานแล้ว เพราะช่วงนี้ทำคลิปแม่กินข้าว เตรียมกับข้าวให้แม่กินทั้งวันเลยทีนี้ แม่กับอัญชันก็ได้กินอร่อย ถ่ายคลิปอร่อยให้ทุกคนดู มีความสุขไปอีกอย่างค่ะ ต้นนี้รากยาวเชียว เห็นไหมคะ เห็นเขาว่าการปลูกผักไฮโดรน่ะ มันมีการวัดการตวง การทำนู่นทำนี่หลายอย่างหลายๆคนก็จะมองว่ายาก มันก็ยากจริงๆแหละ <laughs> ถ้าอยากให้มันยากมันก็ยากจริงๆแหละค่ะ แล้วถ้ามันง่ายๆไม่ได้ซีเรียสอะไรมากมายมันก็นี่แหละ ทำไปเรื่อยๆ เหนื่อยก็พัก แต่อย่างว่าปลูกผักไฮโดรมันง่ายกว่า ปลูกผักลงดินอะตอนนั้นหญิงทำลงดินใช่ไหม พาลูก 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 พาเด็กๆ พรวนดินขุดดินกันยกแปลง โอ้ เหนื่อย เหนื่อยกับการยกแปลงผัก ปลูกผักเสร็จหมาวิ่งตะลุย ผักตายหมด ทำตั้งแต่ตอนโควิดแล้วค่ะ ตอนนู้น สมัยโควิดพัทยาปิดเมือง ช่วงนี้หญิงก็ยังไม่ได้ทำกับข้าวขาย วันก่อนมีเกาหลีมา เกาหลีตามมากินข้าวขาหมู มาถามทางถามหาร้านข้าวขาหมู ขำแต่ว่าถือ Google Map มาถามทางถูกคนด้วยนะ ยังไม่ได้เปิดนะคะ ครัวทองเอกยังไม่ได้เปิดเลย เดี๋ยวหญิงซ่อมหลังคาเต็นท์ที่ยกมาก่อน ต้นนี้เอาดีไหม ใส่ไปเถอะเนาะ <laughs> ได้อะไรกินหรอก โอ้พี่ไม้ต้มมาม่าค่ะ
ไม่ไม่ให้ชิมให้ชิม
ให้พี่ไม้ดูให้พี่ให้ให้ดูโอ้ยมาม่าพี่ไม้ค่ะเพิ่งกินมาม่ากับต๊อกที่ต้มไปเมื่อกี้
ให้ให้ชิม คำเดียวนะ
คำเดียวจะอวดต๊อกตัวเองว่างั้น
ไม่ได้อวดให้แม่กินไม่ต้องอวดหรอกร้อนนะ
ทำไมมันช่างต่างกันราวฟ้ากับเหวอันนี้น้องไม้ทำนะคะ มันเป็นต๊อก <laughs> อืม
ไอตอนที่น้องส่งรูปมาให้ก็ถึงแบบก็ขยี้ตาอีกครั้งแบบอ่านอ่านหนังสืออยู่น้องส่งข้อความมาส่งรูปภาพมาแล้วบอกตองโบกิก็เลยตอนแรกยังไม่เห็นภาพก็เลยแบบเอ๊ะตองโบกิทำไมถึงส่งมาวะพอเปิดเข้าไปดูเท่านั้นแหละโอ้ย
มันใช่หรอ อืม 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 อืม
นึกว่าของแข็งของแข็งต้องกับมาม่า
ไม่นึกว่าของแข็งใช่ไหมมินบอกแม่ว่า เหมือนลูกชิ้นปลาเลยแม่ กับอันน่ะ แต่หญิงจะทำไปเรื่อยๆนะคะทุกคน